อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ อาจารย์ให้มาเอาผึ้ง
โอ้นี่หนู
ออกจากห้องเรียนนะครับผมเขากลัวต่อยเด็กนะครับผมนี่
โดย
ทีมเดิม
มาทีมเดิมนะครับผมอันนี้น้องชายครับ
สวัสดีครับ
อ่าช่างโอด้วยนะครับผมมาเขตบ้านช่างโอเลยทีนี้เพิ่งอยู่
ครับสวัสดีครับ
ดีครับ
กับ บ้านช่างโอนะครับผมแต่แต่ทำไมไม่ถึงช่างโอ
ไม่ถึง
ต้องถึงผมก่อนอานุเจ้าตัวเล็กนะครับผม
สวัสดีครับ
อันนี้ครับผมผมรู้ว่าผึ้งหลวงที่ไหนเป็นผึ้งโพรงนะครับผมแล้วก็ใหญ่ ใหญ่เหมือนกันนะครับผมจะต้องเอาออกให้เขานะครับ ไปเดี๋ยว ขอ สัตว์ก่อนครับผมไปครับ
นี่ครับผมลนเป็นที่เรียบร้อยครับ
ไปเลย
ลุยกันครับผมอาจารย์ให้มาตีครับ
อุ้ยอ่อนนะ
อ๋อ
น่า
มันก็แก่
อ่อนครับผม
อ่อนสวย
อยู่ในห้องเรียนของ รุ่นพี่รุ่นน้องของผมเนี่ยครับ
มออะไรไม่เขาไม่ได้
เฮ้ยเลยกูจะปาด เอาโอ้ พี่พอพอพอออกมาออกมา
ขึ้นนี่ ขึ้น ขึ้นขึ้นนี่แล้วก็มือจับ
นี่ไงเนี่ย
นี่ครับหลายชั้นแล้วครับผม
ไอ้อันนี้เหยียบไม่ได้มันเกาะเหยียบนี่แล้วขึ้นนี่
เฮ้ยถ้าถ้าพี่ปาดตัวเล็กเองก็ใส่ถังได้ไหมได้เพราะมือไม่มีจับเลย
อันนี้คือพึ่งโพงนะครับผม
เยอะนี่วะอุ้ยรอยล้างแล้วอันล่าง
ยาวๆไปเลย
ทำคลิปยาวๆไปเลย
ระวังไอ้นี่ เช็คมาไปเช็คมาเช็คมา
ไม่ได้
บอ
แล้วโอ้ใช้แค่นั้นนะนะ
อืม
ไม่ได้โอ้โห
ฮะ
ไม่ได้ว่ะ เหยียบเกิดไหนอะ
เปิดหน้าต่างเปิดหน้าต่าง
ขึ้นยากครับผม
แล้วก็เตียง มันก็มีต้องถึงนะ
พึ่งพงครับผม
ผมจะถึงไหมล่ะ ถ้าผมตัดจะถึงไหม ไม่รู้
อาจมีเสียงรถรบกวนครับผม
เองลองดู ผมลองก็ได้
เนี่ย
อุ้ยอย่าเพิ่งกว่า โต๊ะจะหักนะโห
อืม
อ่ะพอดีผมตัดไม่ถึงเลยให้โอ ทำแทนนะครับผม เห็นรังขาวๆก็มีตัวอ่อนกินมั่งนะครับผมก็
อ๋อ
เอาออกให้เขานะครับผมก็ขอให้เอาออกก็ต้องเอาออกนะครับอย่าว่ากันนะครับ
เอา
เพราะว่าเป็นห้องเรียนนะครับผม
รัด
กลัวจะต่อยเด็กนะครับผม
มันสูง
เออนะพี่ลองแล้วมัน มันมันเหมือนมัน มันเหยียบยากอะโอ้ ใช่ไหม
มันไม่มีที่เกาะที่นี่
ก็ใช่ดิ
แหมมันก้ำกึ่งนะ
<laughs> มันต้องมีกันไดเนาะ
เอาไงวะ บอกคุณอยู่วันหลังมา
ดู ดูอย่างนี้มันก็ไม่ใช่ว่าง่ายเลยนะเนาะ ก็ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์นะครับ ก็มีรับจ้างตีนะครับผมเอาออกให้เขานะครับ ก็อันนี้ไม่ได้จ้างนะครับผมเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
โยนให้นะโอ้
นะตรงไหนอะ
นะครับผม ก็เลยเอามาออก
ใครอะ
มาเอาออกให้เขานะครับผม
มึงอะเอาความมือไม่มาโอ้
อ่ะ แน่พี่ โอ้
ปล่อย
หรือจะใช้มือเด็ดเอา
อืม
ไม่ถนัด
กูจะเก่ง
ไม่ถนัด
มันได้แค่มือเดียว
นี่เราทำไงดี
ให้เหยียบคอนะโอ๋นะฮะ
ถามกูว่า ถามกูไหมว่ามีกระไดไหม
เราไปได้
ให้เหยียบคอนะโอ๋นะฮะ เหยียบไหล่อะแล้วก็มีดตัด
อยู่ก็ห้องเรียนเลย
ถุงมือไม่มีซะด้วย เพราะว่าเราจับมันต่อย
ไม่ทะลุนะ
ไม่ทะลุ ทะลุก่อนโอ้ย ไม่งั้นมันไม่ได้
เอาควันเอาควันใส่ก่อน ควันใส่ก่อน
มองมา
มอมอควันให้น้าก่อน
นี่
เจ้าตัวเล็กนี่ชื่อมันบินมอนะครับ ไม่ใช่โยชินะ
ปัดเลยโอ้โห
โยชิคนขับ
โหไปหมดเลย
มันไม่ติดวะ ไม่ติด
มีก็เหมือนกัน
ต่อยโอโดดไป บอกเลยปิดหน้า
มันมี
เอาไปใส่ผึ้งมันเลย
มันได้กินหน่อยไง หมอเรา
เปลี่ยนแผนแซะลงมาหมดนั่นแหละ
โอ้โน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 เบาเบาเบาควันควันควันเบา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 
อ้าวไอ้ยิง
เย็บเย็บเย็บเดี๋ยวก็เบื้องนั้นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางเพลิงกันแล้ว
เอา
ผมไม่ได้วางไว้ครับผม ผมทำเพื่อความดีครับ
ไฟมันลุกไอ้ยิง
เดี๋ยวพื้นก็ดำ
โอ้โหไม่รู้เรื่องแล้วเด็กไม่รู้เรื่องเลยครับผมเนี่ย เออ
ทีเดียวเลยเนี่ยโอ้
โอ้โหเอาแซ่หล่นมาหมดเลยต่อยไง
ไม่เหลือ
น่าลอยหมอแล้ว
ไปไป ไปนิ้ว
อืม เต็ม
เนี่ย
โหกินน้อยหึงนะ
เร็วเร็ว
อ่ะมึงก็ดึงออกสิ
ลบลบลบ
ต่อยครับผมต่อยจัดเลย
บอกได้ในดมควัน
ลุ
พูดอย่าพูดคายก็อย่าถือสานะครับ <laughs> แบบบ้านๆนะผม
แล้วแก๊ปไปไหนอ่ะ
ไปเช็คไปไหนหมดวะ
อ๋อแก๊ปพี่ไปไหน
มามามา
ตอนนี้เอาลงมาหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวต้องไปเก็บ
มองไปเช็คมา
นะครับ
ปล่อย
ปล่อยจัดเลยวะ
เก็บใส่กระถางเลย ไอตัวเล็กนี่มันไม่รู้สึกเจ็บปวดหรือไงวะเนี่ยไปให้ผึ้งต่อยอยู่ได้เออ
มึงจะมุดทำไมเราเฮ้ย
เอา
มึงจะมุดทำไม
มุดไง
มุดเลยดิกูโบ้
ยิงมึงหลบเลย ออกมา
ไหนมันอยู่ตรงไหนนะ
อยู่ตรงไหนวะ รอนะ
ข้างล่างเลยแหละ
มันดึงโต๊ะออกมาเลยเนี่ยมันก็ดึงออกมาเลย
โอ้โหรอหลังตีนเลย
มันโง่มันรู้
รอหลังตีน
มันรู้หมดแล้วตอนนี้
มันโผล่มามา จุด
เต็มแล้วครับเต็มแล้ว
รอหลังตีนแล้ว โอ้ยหลังเท้าอย่าหลังตีนพูดหยาบไปหน่อย
ใจเย็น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 
บุญญาเป็นสื่อสารครับ
โอ้ยต่อยสุดๆครับผม มุดมาต่อยนะครับดู
เอาหมดยังอ่ะ
หมดแล้ว
หมออย่ากวาดเข้าไปกวาดออกมา
ไอ้ยิ่ง
กวาด
กวาด
อย่า
ออกมา
กวาดมา
แอะอย่าแอะ
หมดน้ำน่ะ
อย่าไปกวาดหมดอย่าลุกไป
กวาดออก
เอาถังเข้าไป
กวาดออกมากองไว้
เดี๋ยว แมงมุนเข้ามาในเสื้อแล้ว
ไอ้ยิ่ง
มุดเดียว
โหต่อยยิงก็พึ่งหลวงอีกครับผม
มุดครับสายมุดเลยเนี่ย
มากวาดกวาดขยะออกให้เขากันเร็ว
มุดยิ่งกว่าพึ่งหลวงอีกว่าเลย
อืมมุดจริงๆเนาะ
มุดยิ่งพึ่งหลวง
พี่โดนสี่ห้าแม่เลย
ผมดึงน่องมาหมดเลยเนี่ย
สายมุด
โดนที่ผิดว่ะ
กวาดกวาดเก็บไอ
กวาดกองไว้
เอาไอ้นั้นน่ะยิ่ง
ฮะ
ไอ้อะไรนะที่เขาใส่ขยะเมื่อกี้เนี่ย
ที่ตักขยะ
เออ
นี่นี่นี่
เดี๋ยวก็จะหาว่าโอ้โหมาทำเลอะอีก ไปก็ตีเสร็จแล้วนะครับผมตอนนี้กำลังลงโอ้โหแต่โดนกันทุกคนนะครับผมไม่ต้องพูดถึง
ไม่มีเหลือรอดครับไม่มีเหลือรอด
ไม่ต้องพูดถึงว่าจะโดนไม่โดนนะครับโดนนะครับผมหมดมือไม้ จิ้มเป็นไอ้ หนามเล็บเหี่ยวเลย
หนาม
ไป
เฮ้ยลูกโดนแล้วลูก
เดี๋ยวไปดูผึ้งนะครับผมแก่นะครับก็ได้ไป หกเจ็ดชั้นได้นะครับผมเป็นไงสะใจไหม
สะใจสิครับ
ตีตีผึ้งโพงหรือตีผึ้งหลวงดีกว่า
อ่าพึ่งหลวงสิครับยอมแพ้แล้วครับ
ไป ไปครับ
ดีนะตาไม่บวม
เนี่ยครับผมมันแก่นะครับก็เอาออกไปนะครับผมเดี๋ยวมันจะโดนเด็กต่อยเด็กเข้านะครับ
ก็
ดูดูแล้วไม่ต่อยเด็กนั่นต่อยเราเลย
ต่อยแต่ตอนนี้ต่อยเราแล้วล่ะ อ่ะไปครับผม
ไม่เหลือรอดสักคนครับ
คลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ไปเลยครับ
โน่นแย่ คนตัด
คนโหด
ไปครับ